ปัจจุบันนะครับกุ้งได้รับความนิยมมากครับในการที่จะซื้อมารับประทานเป็นอาหารครับ แต่ว่าเราจะไม่สามารถรับรู้ได้เลยว่ากุ้งที่เราซื้อมาเนี่ยครับจะมีความสดแค่ไหนครับ ซึ่งการเลือกซื้อกุ้งของผู้บริโภคนะครับก็ต้องเลือกซื้อด้วยตนเองครับ โดยการสัมผัสดูสีหรือดมกลิ่นนะครับ แต่ในบางกรณีเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ครับ เนื่องจากกุ้งถูกแพ็คมาอยู่ในถุงอยู่แล้วครับ ซึ่งเราจะไม่สามารถทราบได้ด้วยตาเปล่าเลยครับว่ากุ้งที่อยู่ในถุงเนี่ยมีความสดหรือไม่สดครับ และเราก็ได้ไปทำการศึกษาข้อมูลเพิ่มนะครับ พบว่าการเน่าเสียของกุ้งนะครับ เกิดจากการเปลี่ยนไตรเมทามีนออกไซด์เป็นสารประกอบไนโตรเจน โดยแบคทีเรียนะครับ ซึ่งจะมีคุณสมบัติเป็นเบสและสามารถเกิดการระเหยได้ครับ และเราได้ทำการศึกษาเกี่ยวกับสารแอนโทไซยานินในกระเจี๊ยบแดงครับ พบว่า สามารถเปลี่ยนสีได้ตามค่า pH เราจึงนำมาเป็นกรดเบส indicator เพื่อตรวจวัดแก๊สระเหยที่เกิดจากการเน่าเสียของเนื้อสัตว์ครับ เราจึงสร้างกระดาษกระเจี๊ยบขึ้นมาครับ โดยกระดาษกระเจี๊ยบนะครับจะสามารถบ่งบอกความเน่าของกุ้ง และยังช่วยให้ผู้บริโภคนะครับมีความสะดวกในการที่จะเลือกซื้ออาหารสดมากขึ้นครับ
ค่ะ เราก็จะมาทำกระดาษกระเจี๊ยบกันนะคะ โดยเราจะนำกระเจี๊ยบแห้งจำนวน 50 กรัมนะคะ มาต้มกับน้ำกลั่นจนเดือด แล้วเราก็จะกรองให้เหลือแค่น้ำกระเจี๊ยบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำกระดาษกรองเนี่ยที่มีขนาด2คูณ2เซนติเมตรเนี่ยมาแช่กับน้ำกระเจี๊ยบค่ะ แล้วรอทิ้งไว้ให้แห้งค่ะ เมื่อกระดาษกระเจี๊ยบแห้งแล้วนะคะ เราก็จะนำกระดาษกระเจี๊ยบเนี่ยมาทดสอบกับไอระเหยของแอมโมเนียค่ะ ที่เรานำมาทดสอบกับไอระเหยของแอมโมเนียนะคะ เนื่องจากไอระเหยของแอมโมเนียเนี่ยเป็นสารชนิดหนึ่งที่กุ้งปล่อยออกมาในขณะที่กุ้งเน่าเสียค่ะ โดยเราจะนำกระดาษกระเจี๊ยบนะคะ มาติดไว้ใต้ฝาจานเพาะเชื้อค่ะ แล้วก็หยดสารแอมโมเนียลงไป หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสังเกตการเปลี่ยนแปลงค่ะ จากการทดสอบเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ายิ่งแอมโมเนียเนี่ยมีความเข้มข้นมากขึ้นเท่าไหร่ กระดาษกระเจี๊ยบนะคะ ก็จะยิ่งเปลี่ยนจากสีแดงไปเป็นสีเขียวมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เนื่องจากไอระเหยของแอมโมเนียนะคะ มีความสามารถทำให้โมเลกุลของแอนโทไซยานิดินเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะนำกระดาษกระเจี๊ยบเนี่ยมาทดสอบกับกุ้งสดค่ะ โดยเราจะนำกระดาษกระเจี๊ยบนะคะ ติดบริเวณใต้ฝากล่องค่ะ แล้วเราก็จะใส่กุ้งสดลงไปในกล่องค่ะ ปิดฝาให้สนิทแล้วก็ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องค่ะ ที่เรานำกุ้งสดทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ ก็เพื่อที่จะเร่งให้กุ้งสดเนี่ยเกิดการเน่าเสียได้เร็วขึ้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะสังเกตการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในทุกๆ 30 นาที โดยเราจะเห็นได้ว่านาทีที่ 90 นะคะ ที่บริเวณขอบของกระดาษนะคะ เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ จากสีแดงเป็นสีเขียวค่ะ ส่วนกุ้งนะคะ เริ่มมีการเหม็นคาวเล็กน้อยค่ะ
ในส่วนของการออกแบบฉลากอัจฉริยะของเรานะคะ เราจะออกแบบให้ตัวฉลากของเราเนี่ยมีด้วยกัน 2 ส่วนค่ะ ซึ่งส่วนแรกเนี่ยจะเป็นส่วนของ Fish Check Indicator ค่ะ โดยเราจะออกแบบให้เป็นรูปกุ้งนะคะ ที่มีความโปร่งใสค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้สังเกตการเปลี่ยนสีของกระดาษกระเจี๊ยบค่ะ ในอีกส่วนหนึ่งนะคะ จะเป็นส่วนของแถบสีนะคะ ที่เอาไว้เปรียบเทียบระดับความสดนะคะของกุ้งค่ะ เพื่อที่จะเป็นคำแนะนำในการนำไปประกอบอาหารค่ะ โดยเราจะทำการ ติดนะคะ กระดาษกระเจี๊ยบเนี่ยเอาไว้ที่ฝาด้านในนะคะ ของกล่องบรรจุภัณฑ์ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการติดฉลากสติกเกอร์นะคะ ไว้ด้านนอกของฝาบรรจุภัณฑ์ค่ะ โดยที่จะให้รูปกุ้งนะคะ ที่มีความโปร่งใสเนี่ย ตรงกับกระดาษกระเจี๊ยบนะคะ ที่เราติดไว้ด้านในของฝาค่ะ ซึ่งวิธีการใช้ฉลากอัจฉริยะของเรานะคะ ถือว่าใช้ได้ง่ายมากเลยค่ะ โดยเราจะทำการสังเกตสีของกระดาษกระเจี๊ยบนะคะ ผ่านรูปกุ้งหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาเปรียบเทียบกับแถบสีนะคะ หากเฉดสีของกระดาษกระเจี๊ยบเนี่ยใกล้เคียงกับตำแหน่ง use นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะนำกุ้งเนี่ยไปเก็บรักษาได้ต่อค่ะ หากเฉดสีนะคะ ใกล้เคียงกับตำแหน่ง use now นะคะ ก็คือเราควรที่จะนำไปประกอบอาหารทันทีนะคะ ไม่ควรที่จะนำกุ้งเนี่ยมาเก็บรักษาต่อค่ะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการเน่าเสียได้นะคะ หากเฉดสีนะคะ ไปตรงกับตำแหน่ง don't use นะคะ ก็คือไม่ควรที่จะนำไปประกอบอาหารนะคะ เพราะว่าในส่วนของกุ้งเนี่ยเกิดการเน่าเสียแล้วค่ะ เราได้ทำการพัฒนาฉลากนะคะ ด้วยกระดาษกระเจี๊ยบค่ะสำหรับการตรวจวัดความเน่าเสียของกุ้งนะคะ จากการสังเกตการเปลี่ยนสีของกระดาษกระเจี๊ยบค่ะ โดยเรานำกระดาษกระเจี๊ยบนะคะ ไปทดลองกับสารละลายแอมโมเนียค่ะ ซึ่งมีฤทธิ์เป็นเบสค่ะ กับทดลองกับเนื้อกุ้งนะคะ ที่จะให้สารประกอบไนโตรเจนนะคะ ที่ระเหยได้ เมื่อเกิดการเน่าเสียค่ะ ผลการทดลองออกมาว่า ในการนำกระดาษกระเจี๊ยบนะคะ ไปทดลองกับสารละลายแอมโมเนียนะคะ กระดาษกระเจี๊ยบเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนสีนะคะ จากสีแดงนะคะ ไปเป็นสีเขียวเข้มค่ะ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าในสารละลายแอมโมเนียนะคะ ที่มีความเข้มข้นต่ำนะคะ สีของกระดาษกระเจี๊ยบเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงได้เล็กน้อยนะคะ ซึ่งตรงกันข้ามกับสารละลายแอมโมเนียที่มีความเข้มข้นสูงนะคะ จะเกิดการเปลี่ยนสีได้อย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งในอีกการทดลองหนึ่งนะคะ ที่เรานำกระดาษกระเจี๊ยบเนี่ยไปทดลองกับเนื้อกุ้งที่เกิดการเน่าเสียแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าในเวลา 90 นาทีนะคะ กระดาษกระเจี๊ยบของเราเนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนสีจากสีแดงนะคะ ไปเป็นสีเขียวอมน้ำตาลค่ะ แล้วก็จะเกิดการเปลี่ยนสีชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในเวลาต่อมาค่ะ จากผลการทดลองข้างต้นนะคะทำให้เราสรุปได้ว่าเราสามารถที่จะนำกระดาษกระเจี๊ยบเนี่ยไปใช้ในการออกแบบเป็นฉลากนะคะ ในการระบุการเน่าเสียของกุ้งได้ค่ะ สาเหตุนะคะที่กระดาษกระเจี๊ยบเนี่ยเกิดการเปลี่ยนสีนะคะ ตามความเข้มข้นของสารละลายแอมโมเนียและสารประกอบไนโตรเจนที่ระเหยได้นะคะ เนื่องจากสารสีในกระเจี๊ยบเนี่ยมีสารแอนโทไซยานิดินนะคะ ซึ่งเป็นสารในกลุ่มของสารแอนโทไซยานินค่ะ ที่มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนสีเนี่ยตามการเปลี่ยนแปลงของค่า pH ค่ะ โดยในกระเจี๊ยบนะคะ จะมีการเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีเขียวในช่วงที่ pH เนี่ยเกิดการเปลี่ยนจากกรดเป็นเบสค่ะ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะคะ ว่ากระเจี๊ยบเนี่ยมีสารแอนโทไซยานิดินอยู่นะคะ ซึ่งสารนี้นะคะเป็น indicator ในรูปของกรดค่ะ เมื่อนำมาทำปฏิกิริยากับแอมโมเนียนะคะ ก็จะทำให้เกิดการนำโปรตอนเนี่ยออกจากโครงสร้างของแอนโทไซยานิดินนะคะ และก็จะทำให้เกิดแอมโมเนียมไอออนนะคะ ซึ่งเมื่อแอนโทไซยานิดินนะคะ เกิดการสูญเสียโปรตอนนะคะ ก็จะทำให้มีความเป็นเบสมากขึ้นนะคะ เมื่อเกิดปฏิกิริยากับแอมโมเนียหลาย ๆ ครั้งนะคะ โครงสร้างของแอนโทไซยานิดินเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลายเป็นสารที่มีโครงสร้างเนี่ยที่แตกต่างตามค่า pH นะคะทำให้มีการเปลี่ยนสีต่างๆของกระเจี๊ยบนะคะ จึงสามารถที่จะนำมาเป็น indicator เปลี่ยนจากสีแดงเป็นสีเขียวได้ค่ะ กระดาษกระเจี๊ยบของเรานะคะ สามารถที่จะนำไปพัฒนานะคะ เกี่ยวกับอุตสาหกรรมอาหารได้นะคะ ซึ่งอาจจะพัฒนาให้กระดาษกระเจี๊ยบเนี่ยมีความว่องไวนะคะ ในการตรวจวัดแก๊สที่ระเหยจากการเน่าเสียนะคะ แล้วก็ยังสามารถที่จะพัฒนาวัสดุเนี่ยที่ใช้เนี่ยให้เป็นฉลากที่มีความปลอดภัยต่ออาหารที่นำไปทดสอบนะคะ พวกเราขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ